ว่า มันหนักหนาสาหัสสากันแค่ไหนนะครับ ต่อจากนั้นท่านยุสมาพันธ์นะครับสมาพันธ์ รวมใจมีพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำ นะครับ ทุกภาคส่วนทุกองค์กรใจถือว่าเป็นความเมตตาเป็นความกรุณา
ครับท่านกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณยุสินจินตภากร ท่านประธานได้ก่อให้เกิดน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครยะลาผมเองก็อายุหกสิบกว่าก็เป็นครั้งแรกที่น้ำท่วมรุนแรงที่สุด ผมเข้าใจว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่รอบเราทั้งหมดไม่ว่าสเต็งนอกก็ดีลูกโป่ก็ดี นะครับถ้าสาม
พฤศจิกายน นะครับและในช่วงสามวันหลังที่ท่านนายกเทศมนตรีได้นำเรียนนะครับพันธ์รวมใจรวมใจชาวจีนทั่วโลกเป็นหนึ่งเดียว และ นายกสมาคมจีนเตี้ย
อื่นๆก็มีอีกเยอะมากมาย อย่างในยะลาเนี่ยยี่สิบองค์กรถูกไหมฮะ ยี่สิบองค์กรชาวจีนนะครับ
ไม่มีจะกินก็วิ่งมาอุดหนุน ก็ขับรถมาคันหนึ่ง แล้วก็ขับกลับไปที่กรุงเทพ ใช้เวลาเป็นเดือนๆตอนนั้น จะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย ใช้เวลาผมเมตตาคนคนหนึ่ง ที่คนแก่ถึง ถือไม้ช้อนเท้าอันหนึ่ง ไม่มีสตังค์ผมไป เช่าชอกังช่างแล้วก็ช่วยผม รู้จักชอกังช่างไหม นั่นแหละเขาช่วยสองคน นะ อยู่ในใต้ถุนภัตตาคาร รู้จักไหมเขาไซกาเล็กซี่รู้จัก ตอนสิบเก้า
ท่านยุสินก็จะนำไปว่าจุดไหนมันน้ำแค่ไหนอย่างไร ไม่ต้องไม่ต้องเรียกนะถ้าไม่เจ้าหน้าที่ไม่เรียกก็ต้องยืนก่อน นั่งทีละยี่สิบ ชุดที่สองครับ มูลนิธิ